ในการจะหาลิมิตของฟังก์ชันหลายตัวแปรเนี้ยหลักการเบื้องต้นก็คือว่าเราจะทำสิ่งที่เคยทำนะครับ ก็คือว่าเราจะเอาค่า x กับค่า y ในคู่อันดับตรงเนี้ยไปแทนในก้อนข้างหลังดูนะ ซึ่งสำหรับตัวอย่างตรงนี้เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าสำหรับแต่ละข้อย่อยเนี่ยพอเราแทนค่าเสร็จปุ๊บเราจะได้เป็น0ส่วน0มานะครับ ดังนั้นเราก็จะทำอย่างที่เราเคยทำนะ ก็คือเราจะจัดรูปก้อนข้างหลังตรงนี้นะครับ อย่างข้อแรกตรงนี้ ถ้าผมจะลองจัดรูปดูนะ อันนี้จะได้เป็นลิมิตเมื่อคู่อันดับ x y ของเราเนี่ยเข้าสู่ 4 4 นะครับ ซึ่งข้างหลังลิมิตตรงนี้สังเกตว่า x กำลัง2ลบ y กำลัง2เนี่ยเราจะเขียนได้เป็น x ลบ y แล้วก็คูณกับ x บวก y นะ ทั้งหมดตรงนี้หารด้วย x ลบ y นะครับ ดังนั้นเราก็จะมีพจน์ที่ตัดกันไป เหลือเป็น x บวก y ซึ่งก็จะแทนค่าได้เป็น4บวก4ได้เป็น 8 ไปเนาะ หรืออย่างข้อย่อถัดมาตรงนี้เราก็จะมีเป็นลิมิตเมื่อคู่อันดับ x y เนี่ยจะเข้าสู่ 1 แล้วก็ลบ2นะครับ ซึ่งสังเกตว่าถ้าเราจะแยกตัวประกอบตัวเศษนะ เราสามารถดึงตัวร่วมก็คือ y ออกมาได้จะได้เป็น y แล้วก็คูณกับ y บวก 2x นะ อันนี้คือการที่เราดึงตัวร่วมซึ่งก็คือ y ออกมาข้างนอกเนาะ แล้วก็ตัวส่วนเนี่ยจะเป็น y บวกกับ 2x ดังนั้นพจน์ตรงนี้ก็เลยจะตัดกันไปเหลือเป็น y เฉยๆ ซึ่งพอเราแทนค่าแล้วเนี่ยเราก็สามารถแทน y เนี่ยเป็นลบ2ได้เลย แล้วก็ตอบลบ2เฉยๆนะครับ อย่างข้อถัดมาตรงนี้อย่างที่บอกนะ ถ้าเราแทนค่า x เป็นลบ1 y เป็น0ไปแล้วเนี่ยจะได้เป็น0ส่วน0มา ดังนั้นเราก็มาลองจัดรูปดูนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าผมจะลองเขียนดูนะ อันนี้จะเป็นลิมิตเมื่อคู่อันดับ x y เนี่ยเข้าสู่ลบ1 1นะ ซึ่งตัวเศษตรงเนี้ยเราจะแยกตัวประกอบได้เป็นจริงๆผมเดาไว้ก่อนเลยก็ได้จะมีวงเล็บหนึ่งเนี่ยเป็น x บวก y นะครับ แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งตรงนี้จะเป็น 2x แล้วก็ลบด้วย 3y ไป ถ้าเราลองเช็คดูนะ เราจะมี 2x กำลัง2แล้วก็พจน์กลางเนี่ยจะเป็น 2xy ลบด้วย 3xy จะเป็นลบ xy จริงๆนะครับ แล้วก็พจน์สุดท้ายตรงนี้จะเป็นลบ 3y กำลัง2ไป เรามีพจน์ตัดกันไป เราก็เลยจะสามารถแทนค่าได้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น 2 คูณกับ x ซึ่งก็คือลบ1นะ2คูณกับลบ1แล้วก็ลบด้วย3คูณ1จะออกมาเป็นลบ5ไปนะครับ พอถัดมาตรงนี้เราก็คูณด้วย conjugate ทั้งเศษและส่วนไปละกันผมเขียนตรงนี้ต่อเลยนะ เราก็จะคูณด้วย conjugate ของตัวเศษตรงนี้ก็จะเป็น root ของ x บวก y แล้วก็เราจะกลับเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบวก3นะเราก็จะเป็น root ของ x บวก y แล้วก็บวก3ไป ตรงนี้จะได้เป็นลิมิตเมื่อคู่อันดับ x y นะ เข้าสู่ 4 แล้วก็ 5 นะครับ ซึ่งตัวเศษเนี่ยเรามีหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังอยู่ ก็จะเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2จะได้เป็น x บวก y แล้วก็ลบ9เนาะทั้งหมดตรงนี้หารด้วย x บวก y ลบ9แล้วก็คูณกับที่เราคูณเพิ่มเข้าไปก็จะเป็น root ของ x บวก y แล้วก็บวก 3 แบบนี้นะครับ เราก็จะมีพจน์ตัดกันไปเนาะเราสามารถเอา x เป็น 4 y เป็น 5 มาแทนตรงนี้ได้แล้ว เราก็จะมีเป็นเศษ1ส่วน root ของ4บวก5แล้วก็บวก 3 แบบนี้ ซึ่งก็จะออกมาเท่ากับเศษ1ส่วน root 9จะได้เป็น3เนาะ3บวก3เป็น 6 ก็ได้เป็น1ส่วน6แบบนี้ไปนะครับเขาจะมาตรงนี้เราก็ทำแบบเดิมต่อ เราจะคูณด้วย root y บวกกับ root ของ x บวก1นะ แล้วก็คูณ แล้วก็จะส่วน root y แล้วก็บวกกับ root ของ x บวก1เนาะ ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นลิมิตเมื่อ x y ตรงนี้ เข้าสู่ 1 2 นะครับ เมื่อกี้เราเอา conjugate ของตัวเศษคูณเข้าไป เราก็จะมีหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังอยู่ ก็จะได้เป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2จะได้เป็น y ลบด้วย x บวก1แบบนี้ไปนะครับ แล้วก็ตัวส่วนเนี้ยเราจะมี y ลบ x ลบ1แล้วก็จะคูณอยู่กับของที่เราคูณเพิ่มเข้าไปก็จะเป็น root y แล้วก็บวกด้วย root x บวก1แบบนี้เนาะ ซึ่งสังเกตว่าตรงนี้ y ลบด้วย x บวก1ในวงเล็บเนี่ยเรากระจายลบเข้าไปก็จะได้เป็น y ลบ x ลบ1จะตรงกับวงเล็บข้างล่างตรงนี้พอดี มันก็เลยจะตัดกันไปนะครับ แล้วพอเราแทนค่าต่อเนี่ยเราจะแทน x เป็น 1 y เป็น 2 นะ ก็เลยจะเหลือเป็นเศษ1ส่วนด้วย root 2บวกกับ root 2ก็เลยจะออกมาเท่ากับเศษ1ส่วน2 root 2ไปนะครับ ข้อถัดมาตรงนี้ ผมก็มองเหมือนเดิมละกัน เราจะคูณกับ conjugate ของตัวส่วนเนี่ยเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับ เราก็จะมีเป็น root x บวกกับ2 root y คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะ root x บวกกับ2 root y เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลิมิตเมื่อ คู่อันดับ x y เนี่ยจะเข้าสู่ 4 1 นะครับ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ เราจะมีเป็น x y ลบด้วย 4y กำลัง2นะ แล้วก็จะคูณกับ root x แล้วก็บวกด้วย2 root y เนาะ แล้วก็ตัวส่วนเนี่ยเราจะมีเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังอยู่ ก็เลยจะเป็นหน้ากำลัง2ได้เป็น x เฉยๆ แล้วก็ลบด้วยหลังกำลัง2ซึ่งก็จะเป็น2กำลัง2เป็น 4 แล้วก็คูณกับ y ได้เป็น 4y แบบนี้ไปนะครับ ซึ่งตรงนี้สังเกตว่ามันยังตัดกันไม่ได้ ผมต้องดึงตัวร่วม ซึ่งก็คือ y เนี่ยออกมาจากวงเล็บตรงตัวเศษตรงนี้ก่อนดังนั้นเดี๋ยวผมแอบดึงมาเลยแล้วกันนะ ถ้าเราดึงตัวร่วม y ออกมาเนี่ย ตัวเศษตรงนี้จะมีเป็น y แล้วก็คูณกับ x ลบด้วย 4y ไป ซึ่งก็จะตรงกับที่เรามีตรงข้างล่างตรงนี้พอดี ก็จะตัดกันไปได้เนาะ ซึ่งตรงนี้พอเราแทนค่า x กับ y เป็น 4 แล้วก็ 1 ไปแล้วเนี่ย เราก็จะมีเป็น 1 นะครับ แล้วก็คูณกับ root 4บวกกับ2 root 1 ตรงนี้นะ ก็จะออกมาเป็น 4 ไปนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายตรงนี้สังเกตว่าเรามี x กำลัง1ส่วน3ลบด้วย y กำลัง1ส่วน3หารด้วย x กำลัง2ส่วน3ลบด้วย y กำลัง2ส่วน3อยู่สังเกตว่าเรามี x กำลัง1ส่วน3กับ y กำลัง1ส่วน3แล้วก็กำลัง2ส่วน3ตรงเนี้ยเราน่าจะมองตัวส่วนเนี่ยเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ไปเนาะเราก็เลยจะมีว่าผมมองอย่างนี้นะ x กำลัง2ส่วน3ลบ y กำลัง2ส่วน3เนี่ยที่จริงแล้วมันคือการที่เรามี x กำลัง1ส่วน3แล้วก็ยกกำลัง2ลบด้วย y กำลัง1ส่วน3ยกกำลัง2แบบนี้ไปนะครับเลขยกกำลังซ้อนกันมันคือการที่เราเอาเลขชี้กำลังตรงนี้มาคูณกันเนาะดังนั้นตรงนี้ผมก็จะเขียนใหม่ได้เป็นลิมิตเมื่อ x y นะ x y เข้าสู่ 88 นะครับแล้วก็ตัวเศษเนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมนะ x กำลัง1ส่วน3ลบด้วย y กำลัง1ส่วน3เนาะแล้วก็ตัวส่วนเนี่ยก็จะเป็น x กำลัง1ส่วน3กำลัง2หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เนาะเดี๋ยวผมขอขยับตรงนี้หลบมานิดนึงแล้วกันเราก็เลยแต่ว่าตัวส่วนเนี่ยผมแยกตัวประกอบหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ไปก็จะได้เป็นหน้า ลบหลัง แล้วก็คูณกับหน้า บวกหลังแบบนี้ไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีพจน์ตัดกันไปได้ เหลือเป็น x กำลัง1ส่วน3บวก y กำลัง1ส่วน3ซึ่งการกำลัง1ส่วน3เนี่ยมันคือการติดรูทที่3เนาะดังนั้นตรงนี้พอเราเอา8กับ8ไปแทนนะเนี่ยก็จะเป็นเศษ1ส่วนด้วยรูทที่3ของ8บวกกับรูทที่3ของ8ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2บวก2จะได้เป็นเศษ1ส่วน4ไปนะครับ